ย้อนกลับไปในปี 2537 โคบาล ลูกเจ้าแม่ไทรทอง นักมวยไทยจากบุรีรัมย์เดินทางไปสร้างชื่อเสียงที่อเมริกาเป็นครั้งแรก แต่สิ่งที่เขาเจอไม่ใช่การต้อนรับอย่างอบอุ่น หากแต่เป็นการดูถูกเหยียดหยามจากเฮคเตอร์ พีน่าแชมป์คิกบ็อกซิ่งและคาราเต้ชาวอเมริกัน ตั้งแต่การเปิดตัว พีน่าแสดงท่าทางล้อเลียนวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นการร่ายรำไหว้ครู ราวกับว่าศิลปะและวัฒนธรรมไทยเป็นเรื่องตลกขบขันการดูถูกไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในการแข่งขัน พีน่าได้รับการเชิดชูจากผู้บรรยายว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงและมากความสามารถ ในขณะที่โคบาลถูกมองข้าม ยิ่งไปกว่านั้นกรรมการยังไม่ให้โคบาลใช้ศอก ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญของมวยไทย ทั้งที่เป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทย ในการแข่งขันโคบาลถูกกรรมการตัดสินอย่างไม่เป็นธรรม จังหวะที่โคบาลเสียหลักล้มเนื่องจากพื้นลื่น กลับถูกนับคะแนนทำให้ผู้ชมไม่พอใจ พีน่ายังไม่หยุดเยาะเย้ย เขาล้อเลียนท่าทางที่โคบาลล้มลงแต่แล้ว จุดเปลี่ยนก็มาถึงในยกที่2
โคบาลครับ เข่งมาเข่งคืนครับ ไม่ยอมโดนข้างเดียวครับหมัดซ้ายโอยโอย
ส่งแชมป์จอมเยาะเย้ยลงไปกองกับพื้นน็อกเอาอย่างสวยงาม โคบาลประกาศศักดาให้โลกเห็นว่า มวยไทยไม่ใช่เรื่องตลก และวัฒนธรรมไทยสมควรได้รับการเคารพชัยชนะครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การชนะการแข่งขัน แต่เป็นการชนะใจคนทั้งโลก โคบาลได้รับการอัดฉีดรางวัล และฉลองชัยชนะด้วยการเซิ้งประกอบเพลงอีสานอย่างภาคภูมิใจ
ถุยขมิจะสตริก